สวัสดีครับ พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ อย่างที่ Winya บอก FC นั่นนะครับ ว่า Winya จะตามมวลน้ำจากเขื่อนอุบลรัตน์ลงมาเขื่อนหนองหวาย ลงไปที่เขื่อนกั้นแม่น้ำพองนะครับ ที่ไหลลงแม่น้ำชีที่อำเภอโกสุมพิสัยที่จะถึงนะครับ ตอนนี้ Winya ออกมาจากบึงเนียมนะฮะ ออกจากบึงเนียมออกมานะครับ ขับรถออกจากบึงเนียมออกมามุ่งหน้าไปอำเภอโกสุมพิสัย ถนนเส้นนี้นะครับ หมายเลขถนน 2319 นะครับ มองมาถึงตรงนี้ เพราะคนบริเวณนี้อยู่ฝั่งริมน้ำพองนะครับ อยู่ติดกับริมน้ำพอง ก็เลยเจอปัญหาเรื่องน้ำท่วมนะครับ เมื่อกี้ Winya นะครับ ไปที่ตัวเมืองขอนแก่นนะครับ ตรงที่ประตูระบายน้ำนะครับ ห้วยคลือนะครับ ตรงนั้นนะครับ น้ำก็จะระบายออกมาจากตัวเมืองขอนแก่น น้ำเขื่อนอุบลรัตน์ก็จะระบายลงมานะครับ มาสมทบกันที่ปากน้ำชีที่จะไหลลงน้ำชีที่อำเภอโกสุมพิสัย ทีนี้มวลน้ำที่ไหลลงมาเนี่ยมันเยอะถูกไหมครับ เพราะน้ำเขื่อนอุบลรัตน์นั้น อย่างถ้า FC ได้ติดตามคลิป Winya นะครับ ก็จะเห็นว่าเขื่อนอุบลรัตน์นั้นปล่อยน้ำนะครับ ปล่อยน้ำลงมาแรงนะครับ น้ำก็ทะลักออกจากฝั่งแม่น้ำพอง ทำให้ไร่นาพี่น้องประชาชนย่านนี้เสียหายหมดเลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่เขตอำเภอโกสุมพิสัยนะครับ เขตอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับ ตัวนี้นะครับ เขตอำเภอโกสุมพิสัยนะครับ ผมถึงบอก FC ว่าถ้าเกิดเขื่อนอุบลรัตน์ปล่อยสปิลเวย์นะครับ ถึง 4 บาน ครบ 4 บานนั้นน้ำจะท่วมถนนตรงนี้แน่นอนนะครับ ท่วมตรงนี้แน่นอนนะครับ ถนนเส้นนี้นะครับ ถนนที่จะไปอำเภอโกสุมพิสัยนะครับ จากอำเภอบึงเนียม จากบึงเนียมขอนแก่นนะฮะ อำเภอเมืองบึงเนียมขอนแก่นนะครับ ที่ไปสารคามนี่ถนนช่วงนี้ท่วม ที่น้ำตรงนี้กับฝั่งโน้นแตกต่างกันมากนะครับ เพราะว่าทางนี้มีน้ำ ทางโน้นไม่มีน้ำ เพราะถนนตรงนี้กั้นอยู่นะครับ ถ้าไม่มีถนนตรงนี้ Winya คิดว่าน้ำคงจะเต็มที่นะครับ คงจะเต็มที่นะครับ มิฉะนั้นพี่น้องที่อยู่ลุ่มลำน้ำพองตั้งแต่อำเภอน้ำพองลงมานะครับ ลงมาเรื่อยๆนะครับ ตามลงมาเรื่อยๆ เอาอำเภอกระนวนแถวไล่ลงมานะครับ ไล่ลงมาเรื่อยๆ ในโซนนั้นแหละครับ นะครับ โซนที่ริมน้ำพองก็จะได้รับผลเดือดร้อนบ้างเป็นบางจุดนะครับ ที่เตี้ยลุ่ม เตี้ยลุ่มนะครับ ที่ลุ่มเตี้ยนะครับ ก็จะโดน อย่างบ้านประชาชนเห็นไหมที่เห็นมองเห็นอยู่ตอนนี้ก็ถือว่าท่วม เห็นไหมครับ พี่น้องเห็นไหมบ้านหลังนี้ ท่วมเกือบถึงหลังคานะครับ เห็นไหมนะครับ ในโซนนี้พี่น้องด้านนี้ก็จะได้รับผลกระทบนะครับ Winya ก็จะไปเกาะติดสถานการณ์นะครับ ตรงเขื่อนกั้นน้ำที่จะไปลงแม่น้ำชีตรงอำเภอโกสุมพิสัยนั่นน่ะ ตรงนั้นนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ Winya ก็จะพา FC ไปดูมวลน้ำมวลนี้นะครับ ถ้าน้ำเขื่อนอุบลรัตน์ปล่อยลงมาเยอะกว่านี้ จะเดือดร้อนมากกว่านี้ แต่ตอนนี้เขื่อนอุบลรัตน์ยังเปิดอยู่แค่ประตูเดียวนะครับ กับตรงที่ระบายน้ำผลิตไฟฟ้านะครับ ที่ Winya ติดตามดูนะครับ ถ้าเกิด FC ได้ติดตามคลิป Winya ก็จะรู้นะครับ ตรงนี้น้ำชีก็เยอะ น้ำเขื่อนอุบลรัตน์ก็จะไปลงสมทบเถอะ แล้วก็ห้วยพระคือนะครับ ห้วยพระคือที่ออกจากเมืองขอนแก่นก็ปล่อยออกมาสมทบกัน ไม่ปล่อยไม่ได้นะครับ น้ำมันจะเยอะในตัวเมืองขอนแก่นใช่ไหม ถ้าเกิดมีฝนนะครับ เอาเดี๋ยวคอยไปติดตามดูนะครับว่าตรงนั้นจะเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้รู้สึกว่าน้ำมากทีเดียว Winya ขับรถออกจากห้วยพระคือนะครับ เขื่อนระบายน้ำพระคือ เลาะริมแม่น้ำพอง โผล่ออกบึงเนียมนะครับ พอออกข้ามแม่น้ำพอง เลยมาทางอำเภอเชียงยืน ก็เลี้ยวตรงอำเภอโกสุมพิสัยเข้ามาตรงเส้นนี้นะครับ ตอกบึงเนียมนะครับ ไปอำเภอโกสุมพิสัย มาเจอน้ำมวลน้ำตรงนี้ใหญ่มากนะครับ เดี๋ยว Winya ก็จะพาไปดูว่า แม่น้ำที่จะไปตรงประตูระบายน้ำนะครับ จากลำน้ำพองลงแม่น้ำชีตรงนั้นจะเป็นยังไง เดี๋ยวพี่น้องคอยติดตามดูนะครับ ตรงโน้นนะครับผม คอยติดตามดูนะครับ ครับ Winya ขึ้นรถจากจุดนั้นนะครับ จากมุมน้ำเยอะๆนะครับ มุ่งหน้าไปทางอำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามนะครับ ว่าตรงนั้นจะเป็นอย่างไร น้ำจะมากน้อยแค่ไหนนะครับ ที่ Winya มาเที่ยวพามาชมวันนี้เป็นวันที่ 11 นะครับ วันจันทร์ที่ 11 ตุลาคม พ.ศ. 2564 นะครับ วันนี้นะครับที่ถ่ายคลิปนะครับ วันที่ปล่อยคลิปนั้น เว้นวันไหนยังไม่ทราบนะครับ ก็ขอถ้าเกิด FC ติดตามที่หลังนั้นก็ขออภัยถ้าเกิดว่ายังไม่เห็นนะครับ เห็นไหมครับ พอตรงมุมนี้ ก็ยังเยอะอยู่นะครับ น้ำก็ยังเยอะอยู่ มีประชาชนมาหาปูหาปลานะครับ เห็นไหมฮะ เนี่ย น้ำเยอะตลอดทางเส้นทางนะครับ เห็นไหม เนี่ย คนริมน้ำพองนี่ครับ เพราะที่มองเห็นเนี่ยคือริมน้ำพองนะครับ ตลิ่งน้ำพองนั่นเองนะครับ เนี่ยดูประชาชนที่ขึ้นมานะครับ นี่ เห็นไหมฮะ ก็มาอาศัยอยู่ตรงอย่างนี้นะครับ เห็นไหม นี่นะครับ นี่ประชาชนก็มานั่งพักพิงอยู่ตรงนี้ เพราะว่าที่บ้านเขาน้ำท่วมนะครับ ตรงบ้านกอกนะครับ หนองบัว โกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามเนี่ย ตรงนี้เลยนะครับ น้ำท่วมฝั่งขวามือนะครับ ขวามือนี่น้ำท่วมหมดเลยนะครับ สังเกตดูว่าถนนเส้นนี้นะครับ สูงนะครับ ก็เลยน้ำก็เลยไปไม่ได้นะครับเนาะ เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยดูประชาชนเขาก็มาหาอยู่หากินกันนะครับ ครับ เห็นไหม อ่ะ คอยติดตามดูต่อไปครับ เป็นยังไงบ้างเนาะ เห็นไหมนะครับ ถนนเส้นนี้มุ่งหน้าจากบึงเนียมนะครับ อำเภอเมืองขอนแก่น มุ่งหน้าไปทางอำเภอโกสุมพิสัยด้วยครับนะ นะครับ พี่น้องเขตนี้ได้รับความเดือดร้อนนะครับ เอาดูข้างหน้ามีหน่วยสำหรับพี่น้องที่เดือดร้อนเนาะ น้ำท่วมบ้านหมดเลยนี่ เห็นไหมฮะ ในหมู่บ้านนี่ท่วมหมดเลยนะครับนะ ปรากฏว่าท่วมนี่ ก็มีพี่น้องที่ได้รับความเดือดร้อนมารับของแจกนะครับ ของแจกนี่นะครับ ของแจกครับ หมู่บ้านนะครับ ชื่อหมู่บ้านกอกนะครับ หมู่บ้านกอกนะครับ ตรงบ้านกอกนะครับ น้ำท่วมหมดเลยนะครับ มองเห็นได้ชัดเลย รถที่จอดอยู่นี้ไม่ใช่อะไรนะครับ รถประชาชนที่นะครับ ที่อยู่ในหมู่บ้านที่โดนน้ำท่วมนั่นนะครับ เอามาจอดที่ริมถนน เพราะว่าบ้านน้ำท่วมหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นวัวควาย แม้แต่วัดเองเห็นไหมครับ ยังท่วมเลยนะครับ พี่น้อง ไปดูกันสักหน่อยที่เป็นยังไงบ้างนะครับ วัดก็ยังจมน้ำไปเลยนะครับนะ เดี๋ยวค่อยตามไปดูซิ นี่นะครับ หมู่บ้านกอกนะครับ ที่ผ่านมาเมื่อกี้นะครับ ที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับ Winya ก็จะขับรถไปทางอำเภอโกสุมพิสัยนะครับ มาเจอวัดตรงนี้ก็น้ำท่วมนะครับ หมู่บ้านกอกนะครับ พี่น้องทางอยู่บ้านกอกเห็นไหม บ้านก็อยู่ข้างในโซนโน้นนะ น้ำท่วม ได้เจอความเดือดร้อนนะครับ ก็จะลำบากพี่น้องนะครับ ผมว่านะครับ วัดอะไรน้อนี่ อยู่นู่นนะครับ ท่วมนะครับ ท่วมเลยในวัดนั้นมองเข้าไปในท่วมหมดเลยนะครับ นี่คือพี่น้องที่อยู่ฝั่งแม่น้ำพองที่อยู่ติดกับน้ำพองมาตลอดเลยนะครับ นี่นะครับ พี่น้องเห็นไหม น้ำเยอะจริงๆนะครับ ผมมาวันนี้วันที่ 11 ก็ก่อนนั้นเขาว่าน้ำเยอะกว่านี้มากกว่านี้นะครับ นี่ถือว่าลดลงมองเห็นเลยว่าจุดเหลืองๆนั่นคือน้ำลดลงแล้วนะครับ ครับ Winya ออกจากหมู่บ้านกอกนะครับ ขับรถออกจากหมู่บ้านกอกออกมานะครับ สักพักหนึ่งนะครับ ก็จะมีป้ายนะครับ มีป้ายน้ำท่วมทางข้างหน้าครับ เห็นไหม ให้สัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ ทางเมืองสารคาม ก็แสดงว่าวันที่มันท่วมเยอะๆ Winya ไม่ได้มานะครับ วันนี้เป็นวันที่ 11 น้ำลดลงแล้วล่ะ บริเวณนี้ผมคิดว่าน้ำคงท่วมหมด แต่เดี๋ยวนี้น้ำลดแล้วนะครับ เพราะ Winya มาวันที่ 11 นะครับ พี่น้อง วันที่ 11 ตุลานะครับ อ่ะ เนี่ย เห็นเลยว่าน้ำท่วมที่กั้นไว้อยู่นะครับ ที่น้ำลดลงมานี่เป็นเห็นเลยนะครับว่าบริเวณนี้น้ำท่วมเยอะ พนังกั้นน้ำตรงนี้ก็ยังท่วมนะครับ นี่ลำน้ำพองอยู่ตรงนี้นะครับ ติดลำน้ำพองเลย บริเวณนี้น้ำก็ท่วมเยอะนะครับ เห็นไหมครับ ก็ถือว่าน้ำท่วมนะครับ ท่วมเยอะเลยทีเดียวนะครับ นี่ ตอนนี้ก็ยังท่วมอยู่ก็ไม่มากนะครับ หน้าโรงเรียนบ้านกอกหนองผือนะครับ ตอนนี้ Winya อยู่โรงเรียนบ้านกอกหนองผือเองนะครับ มวลนี้ แต่ผมติดตามข่าวสารต่างๆนะครับ ทีวีทุกหลายๆช่อง ปรากฏว่าตรงนี้ท่วมมากที่สุด รถไม่สามารถจะผ่านได้เลยนะครับ แต่ตอนนี้ลดแล้วครับ วันที่ 11 ตุลาคมนี้น้ำลดแล้วนะครับ นอกจากน้ำจากเขื่อนอุบลรัตน์จะปล่อยลงมาเพิ่มกว่านี้นะครับ พี่น้องเห็นไหม ทางเข้าบ้านนี่จมเป็นทะเลไปแล้วนะครับ เห็นไหมพี่น้องนะครับ เอาตามไปดูอีกว่าจะมีตรงไหนบ้างน้ำจะท่วมนะครับ จากบึงเนียม ขอนแก่นมุ่งหน้าไปอำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ว่าตรงไหนบ้างจะมีที่ท่วม ตามไปดู ออกจากบ้านหนองผือนะครับ มาสักนิดหนึ่งนะครับ ยังไม่พ้นเขตบ้านหนองผือนะครับ บ้านหนองผือ สารคามนะครับ ไม่ใช่บ้านหนองผือบ้าน Winya นะครับ ขอนแก่นนะ อันนี้บ้านหนองผือสารคาม ก็มาเห็นรถจอดตามไหล่ทางมากมายนะครับ ก็น่าจะรถของประชาชนที่โดนน้ำท่วม นะครับ ที่โดนน้ำท่วมในหมู่บ้าน แล้วเอารถมาจอดนะครับ เพื่ออาศัยจอดรถตามริมถนน แล้วก็มีกองอำนวยการ ก็หมายถึงว่ามีประชาชนที่เดือดร้อนออกมา ขอความช่วยเหลือนะครับ จากพี่น้องที่มีน้ำใจมาช่วยกันนะครับ Winya ก็ขอเป็นพูดเป็นภาษากลางหน่อยนะครับ เพราะว่าอาจจะมีพี่น้องหลายๆท่านรับชมนะครับ Winya ก็เป็นพูดภาษากลางสักหน่อยนะครับ พี่น้องประชาชนที่โดนน้ำท่วมก็ได้นำรถยนต์ต่างๆนะครับ มาจอดบนถนนนะครับ เพื่อหลีกเลี่ยงรถหลีกเลี่ยงน้ำท่วมนะครับ รถออกมาเมื่อกี้นี้เป็นถนนชนบทหมายเลขอะไร เดี๋ยว Winya ตามดูก่อน เนี่ยครับ น้ำท่วมนะครับปรากฏว่าน้ำท่วมนะครับ Winya จะเข้าไปดูซิว่าเป็นยังไงบ้างตรงน้ำท่วมตรงนั้นนะครับ คืออะไรนะครับ ตรงหน้าวัดนี่เลยนะครับ ตรงหน้าวัดสุวรรณารามนะครับ ตรงนั้นก็จะมีป้ายบอกว่าถนนชนบทมค3062นะครับ เดี๋ยว Winya จะตามไปดูตรงนั้นว่าจะเป็นยังไงบ้าง น้ำเยอะแค่ไหนเดี๋ยวใครติดตามดูนะครับ แต่ตอนนี้น้ำมันลดเยอะแล้วนะครับ แต่ Winya จะตามเข้าไปดู ทางแยกมีข้างหน้ามีอะไรบ้าง ห้ามน้ำท่วมทางข้างหน้านะครับ เดี๋ยว Winya จะข้ามไปดูนะครับว่าท่วมเยอะมากน้อยแค่ไหนลองไปดูกันนะครับ นี่นะครับ ตรงวัดสุวรรณารามนะครับ ก็แสดงว่าไปได้เฉพาะรถใหญ่สังเกตดูรถใหญ่ที่มานะครับสังเกตว่าน้ำจะมากขนาดไหน ขนาดลดแล้วนะ น้ำมันลดเยอะเลยนะครับ ดูรถคันโน้นนะครับที่มาไปดูครับ เห็นไหมฮะรถที่มานั้น ท่วมล้อนะครับ ท่วมล้อรถเลยนะครับ ท่วมล้อเลยนะครับ ปรากฏว่ารถใหญ่ที่วิ่งมานั้นน้ำท่วมล้อเลยนะครับ รถเล็กไม่สามารถที่จะผ่านไปได้นะครับ เพราะข้างหน้านั้นเป็นสะพานแม่น้ำนะครับ นี่นะครับ พี่น้องนะครับนี่ Winya ก็จะไปไม่ได้ก็จะถอยคืนแล้วล่ะนะครับ น้ำเยอะตรงนี้ที่จะขึ้นสะพานเองนะครับ สะพานที่มองเห็นนั่นคือสะพานน้ำพองนะครับ ข้ามแม่น้ำพองที่จะข้ามไปตัวเมืองขอนแก่นได้นะครับ ตรงโน้นนะครับโอเค เดี๋ยว Winya จะตามเข้าไปดูเรื่อยๆต่อไปนะครับ Winya จะหารถกลับแล้วนะครับ ครับ Winya ออกมาจากซอยวัดสุวรรณารามนะครับ ปรากฏว่ามี เต็นท์มีที่พักพิงนะครับ ถ้าเกิดประชาชนเดือดร้อนก็มาพักพิงพักนอนอยู่ที่นั่นได้นะครับ เพราะว่าน้ำท่วมแล้วประชาชนเดือดร้อนนอนที่บ้านไม่ได้อย่างนี้นะครับ แล้วสิ่งของต่างๆนะครับ ที่อยู่ในบ้านคนที่มีบ้านสองชั้นก็จะยกขึ้นที่สูงนะครับ เห็นไหมคนที่อยู่ฝั่งริมน้ำพองนี่จะเดือดร้อนนะครับ เห็นไหมนี่คือน้ำที่ล้นทะลักออกมาตลิ่งนะครับ คือเหนือจากลำน้ำพองนั่นเองนะครับ ขับรถออกมาจากหนองบ้านหนองผือนะครับ มุ่งหน้าไปทางอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับ มองไกลๆเห็น barrier นะครับ สีแดงๆตั้งอยู่ด้านหน้า ไม่ทราบว่ามีอะไรข้างหน้านะครับ Winya ก็ไม่ทราบ เดี๋ยวต้องพา FC ไปติดตามดูนะครับว่าเป็นอะไรนะครับ แต่มีรถวิ่งสวนมาอยู่นะครับ แต่เป็น6ล้อใหญ่อ้าวเป็น6ล้อเอารถเล็กก็มีรถปิกอัพก็มีมอเตอร์ไซค์ก็มีนะครับ ก็มีวิ่งมาอยู่เหมือนกันนะครับ พี่น้องคอยติดตามดูว่าตรงนั้นมันคืออะไร ต้องไปดูนะครับ นี่มันคืออะไรตรงนี้นะครับ นี่แสดงว่า ห้ามน้ำท่วมข้างหน้าบอกงี้นะครับลองไปดูกันครับท่วมยังไงตรงไหนอย่างไรอ่ะโอ้พอเข้ามาปุ๊บจะเห็นทันทีเลยครับ แม่น้ำน้ำทันทีเลยครับนี่ ตอนนี้ที่เห็นอยู่ตอนนี้โอ้ Winya เดี๋ยวไปดูใกล้ๆดีกว่าว่าพลังน้ำเป็นยังไงบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวตามไปดูใกล้ๆพี่น้องจะดูเป็นไง เห็นไหมครับ barrier ที่ตั้งอยู่ตรงนั้นที่ Winya ขับรถมาจากบ้านน้องขือมาโน่นนะออกมานี่มาเจอ barrier ตรงนั้นเพราะว่าน้ำท่วมมาดูจุดนี้ที่เจ้าหน้าที่เอาดินมาวางนะนี่เห็นไหมหน่วยงานราชการเอาดินมาวางนะครับ เพื่อกั้นน้ำไม่ให้น้ำทะลักท่วมถนนตรงนี้ วันแรกที่น้ำท่วม Winya คิดว่าน้ำในโซนนี้ถนนเส้นนี้คงจะท่วมหมดนะครับ แต่น้ำมันลดลงเยอะเป็นเม็ดๆเลยนะครับ ที่ Winya ติดตามดูตรงบ้านหนองผือนะ นี่สังเกตไหมพี่น้อง ตรงนี้คือลำน้ำพองไหลมานี่เห็นไหมนั่นลำคนอยู่เขตลำน้ำพองนะครับ เนี่ยจะเดือดร้อนกันหมดเลย ตรงนี้กั้นเอาไว้ไม่ให้น้ำมันทะลักท่วมถนนนะครับ น้ำอยู่ข้างบนถนน สูงกว่าถนนประมาณหัวเข่าผมนะครับ ผมยืนอยู่ตรงถนนตรงนี้นะครับ ผมยืนอยู่ถนนตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยถนนตรงนี้น้ำจะสูงกว่าผมนะครับเนี่ยเห็นไหมน้ำจะสูงกว่าผมประมาณหัวเข่านะครับ เลยหัวเข่าด้วยซ้ำไปนะครับ ถ้าอยู่ที่ลุ่มหน่อยก็จะ เลยหัวเข่าลงไปอีกก็ว่าได้นะครับ พี่น้องเห็นไหม ก็ถือว่าน้ำเยอะ ทีเดียว นะครับ ถ้าเกิดว่าฝนตกซ้ำมาอีก หรือเขื่อนอุบลรัตน์เปิดน้ำเพิ่มอีก ตรงนี้ไม่เหลือแน่นอนพี่น้อง คอยติดตามไปดูว่าต่อจากจุดนี้ไป ออกจากบ้านหนองผือมามุ่งหน้าไปโกสุมพิสัยนั้น จะมีน้ำท่วม อีกมี สักจุดไหมนะครับ ลองคอยติดตามดูนะครับ พี่น้องเอาใจช่วยพี่น้องที่โดนน้ำท่วมนะครับ เอาใจช่วยกันนะครับ ใจช่วยกันนะครับ ถ้าน้ำมาอีก พนังตรงนี้พังก็คือน้ำต้องทะลักท่วมถนนไปอีกนะครับ พี่น้อง ครับ Winya จะขับรถต่อไปอีกนะครับ ดูที่ว่ามีจุดไหนบ้างที่น้ำจะท่วมนะครับ Winya ที่มาทำคลิปวันนี้ถ่ายคลิปวันนี้เป็นวันที่ 11 ตุลาคมนะครับ ปรากฏว่าน้ำมันลดลงแล้วนะครับ น้ำลดลงบ้างแล้วนะครับ จะมีส่วนไหนบ้างที่ยังไม่ลด เดี๋ยว Winya ติดตามไปดูนะครับ เห็นไหม เนี่ย ตรงที่ขับรถมาเมื่อกี้เนี่ยมันลุ่มนะครับ ที่มันลุ่มต่ำสักนิดนึงนะครับ ติดตามข้างหน้าว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ มุ่งหน้าไปทางอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม มีประชาชนมาหาปูหาปลากัน ใหญ่โตเลยตอนนี้นะครับ เครื่องมือเกษตรกรที่อยู่บนฝั่งนี้ก็คือ รถอีแต๊กอีแตนอะไร โอ้ นี่ครับ เดี๋ยว ไปดูว่านี่คืออะไร ครับ ครับ ห้วยน้ำเค็มนะครับ ประตูน้ำห้วยน้ำเค็มนะครับ เป็นเขตอำเภอเชียงยืนกับอำเภอโกสุมพิสัยติดต่อกันนะครับ ได้สอบถามทางเจ้าหน้าที่ท่านอยู่ทำงานอยู่ที่นี่นะครับ คือท่านทำงานอยู่ที่นี่ก็เลยสอบถามดูนะครับ เป็นประตูน้ำ ห้วยน้ำเค็มนะครับ นี่ตรงนี้เลยเห็นไหม คือลักษณะลำน้ำพองไหลมาใช่ไหมฮะ ตรงนี้ก็จะกั้นน้ำไม่ให้น้ำทะลักเข้าตัว ทางอำเภอเชียงยืนไปทางโน้นนะครับ สังเกตได้ตรงที่ ผนังกั้นน้ำตรงโน้นเห็นไหมครับ คือไม่ให้น้ำทะลัก นะครับ ผมเห็นแล้วว่าถ้าเกิดมวลน้ำมาใหญ่มาเยอะมากกว่านี้ ก็คงจะเดือดร้อนกันแน่นอน เพราะว่าทุ่งนาที่อยู่เห็นนั้น ลึกลงไปประมาณ 5 ถึง 4-5 เมตรนะครับ น่ากลัวมาก ทีนี้ พี่น้องประชาชนนะครับ ที่อยู่ฝั่งริมน้ำพอง ก็เอาโอกาส เอาวิกฤตเป็นโอกาสนะครับ ลองไปติดตามดูว่าอะไรนั้น มื้อแรกมันมา วันที่เท่าไหร่ครับ น้ำที่มานี่
บ่รู้เด้อจ้ะ บ่แม่นคนแถวนี้
โอ้ คนทางไหน
น้ำมาเต็มที่
ครับ เอาอีพ่อนี่ติ เอาถามอีพ่อ มื้อแรกมามื้อใดอีพ่อ น้ำมาฮอดนี่
วันที่หยัง
มื้อนี้วันที่ 11 อีพ่อ
มาวันที่ 9
โอ้ วันที่ 9 อีพ่อเนาะ โอ้ ใกล้ๆ กัน เอาวันที่ 9 นะครับเนาะ ครับ วันที่ 9 นะครับ น้ำมาถึงจุดนี้วันที่ 9 นะครับ น้ำมาแรงมากนะครับ วันนั้น อีพ่อ ถึงไหนอีพ่อ มันฮอดไส น้ำตัวนี้มันขึ้นตรงไหนมื้อแรก ขึ้นถึงถนนบ่พ่อ
บ่ทันนี่ลวดถนนนี่
โอ้ ฮอดถนนนี่แม่นพ่อ มาฮอดนี่คือตัดมาเลยแม่นบ่
มันขึ้นมาคือว่าลวด
โอ้ วันที่ 9 เนาะพ่อเนาะ วันที่ 9 เนาะ
วันที่ 9 แล้ว ครับ เริ่มมาแฮง
ครับ ครับ วันที่ 9 น้ำได้ลง มวลน้ำตรงนั้นมาแรงมาก พ่อเขาบอกนะครับ แล้วมีประชาชนที่เอาวิกฤตเป็นโอกาส ก็คือหาปูหาปลากินแบบอีสานบ้านเฮานะครับนะ เห็นไหม ก็ได้บ้างไม่ได้บ้าง วันได้ก็ได้ วันไม่ได้ก็ไม่ได้นะ วันแรกได้เยอะอยู่ อีพ่อกำลังลงแหครับพี่น้อง อีพ่อกำลังไปเบิ่งด่างนะ ได้บ่อีพ่อ ลงด่างได้บ่
บ่ได้ น้ำเน่ามา
โอ้ย
น้ำมันเสียมาจากไสบุ
ครับ ครับ บัดมันข้างถนนผมจอดรถมันคือปลาคือบอนหลายอีพ่อนำฟังแหม
มันอันคือน้ำเน่าแล้วมันก็
ครับ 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 ขอบคุณหลายอีพ่อ ขอบคุณหลายครับ ที่ให้ข้อมูลครับผม
ว่าน้ำมันขึ้นครับ
ครับ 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 สังเกตได้ไหมครับว่าทุ่งนาทุ่งนี้น้ำทำไมถึงเยอะ แต่เยอะไม่มากเหมือนมุมนี้นะครับ นี่ ตรงนี้สูงถึงถนนนะครับ ดูถนนอยู่ตรงที่ Winya ยืนอยู่ และด้านล่างคือเป็นทุ่งไร่ทุ่งนาของประชาชนนะครับ ข้าวกำลังเขียวเลยทีเดียว ถ้ามวลน้ำมามากกว่านี้ ถ้าเกิดถนนนี่รับไม่ไหว จะเกิดอะไรขึ้นกับนาทุ่งนี้นะครับผม กับประชาชนอีกนะครับ ออกจากเขื่อนน้ำเค็มนะครับ ออกมาประมาณ 1 กิโลก็จะเจอรถประชาชนจอดเป็นแถวอีกแล้ว อยู่บนถนนนะครับ ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้น ติดตามไปดูดิครับ เห็นไหม รถจอดเยอะแยะไปหมดเลย ว่าข้างหน้านี่มีอะไรผิดปกติหรือไม่นะครับ นะครับ น่าจะซ่อมถนนหรือเปล่านะครับ เดี๋ยว Winya ไปดูใกล้ๆ นะครับ ว่าสะพานทรุดหรือเปล่า คอสะพานทรุดหรือยังไง เดี๋ยวติดตามไปดูนะครับ เพราะว่ามีเครนใหญ่ๆ อยู่ข้างหน้านะครับ เครนใหญ่ๆ อยู่ข้างหน้า ก็มีรถสัญจรไปมาอยู่นะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นคอสะพานทรุดนะครับ ไปดูครับพี่น้อง ไม่ไปไม่ดู ไม่ไป ไปไม่รู้ ไม่ดูไม่เห็นครับ พี่น้องคอยไปติดตามดู มีรถจอดเยอะแยะนะครับ พี่น้อง รถจอดเยอะแยะ น่าจะเป็นสะพานข้ามแม่น้ำพองนะครับ พี่น้อง ไปดูก่อนว่าเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้นนะครับไปดูกันก่อนใกล้ๆก่อนนะครับ มีเครนยก นี่คือถนนนะครับ ที่วิ่งไปอำเภอโกสุมพิสัยนะครับ มาจากขอนแก่นวิ่งไปอำเภอโกสุมพิสัย ถนนเข้าบ้านเขานะครับถนนเข้าบ้านประชาชน ด้านในนะครับก็ปรากฏว่าบ้านอยู่ข้างในโน้นเห็นแต่หลังคานะครับ นี่ความเดือดร้อนอีกมุมหนึ่ง แล้ว พืชผักสวนครัวที่ปลูกไว้ตรงนี้ก็จมน้ำไปแล้วนะครับน้ำยังไหลแรงอยู่นะครับพี่น้องเห็นไหม นะครับน้ำยังไหลแรงอยู่นะ ครับนี่คือสะพาน ข้ามไปอำเภอโกสุมพิสัยสะพานน้ำพองตรงนี้นะครับ ตอนนี้ประชาชนได้มา หาปลาเอาวิกฤตนั้นเป็นโอกาส ปลามันขึ้นแถวอีสานบ้านผมเอิ้นว่า ปลาง่อมนะครับปลาง่อมแม่นบอพ่อใหญ่ ปลาง่อมเนาะบ้านเฮาเอิ้น ครับปลาง่อมเพราะน้ำเสียนะครับจากจุดต่างๆที่ไหลลงมาจาก ผ่านอำเภอน้ำพองลงมาจนถึงอำเภอโกสุมพิสัยนี่น้ำเสียหลายๆที่นะครับ พี่น้องประชาชนก็เลย
ปลาขาวเจครับ
มาได้เอาโอกาส <laughs> วิกฤตเป็นโอกาสได้ปลาขาว <laughs> นี่นะครับได้ปลา ช้อนเอานะครับนี่ช้อนเอาเพราะปลามันขึ้นถ้าอีสานบ้านข่อยก็เอิ้นว่าปลาง่อมนะครับได้ตักเอานะครับนะ
ปลานอกน้ำ
ปลานอกน้ำน้ำเสียนะอีพอนะ
น้ำเสียหญ้าเน่าครับ
ครับ
พวกใบไม้เน่าหญ้าเน่า
น้ำเสียหญ้าเน่านะครับ
น้ำ
ครับสะพานตรงนี้ก็จะไหลลงแม่น้ำชีนะครับไปลงแม่น้ำชีข้างหน้าเรานี้นะครับ แต่ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ นะครับ ก็ได้นำเคนมาเอาดินไปลงนะครับเพราะว่าน้ำมันเซาะผนังกั้นน้ำขาดทะลุลงไปนะครับทะลุลงไปด้านล่างเห็นไหม เจ้าหน้าที่เพิ่นก็เอาแมคโครนั้นมาเอารถเครนมายก เอาหินเอาทรายไปกั้นน้ำตรงนั้นนะครับน้ำแรงมากตรงนั้นนะครับ ครับ Winya พาเที่ยวก็ไม่มีอะไรมากคือ ตั้งใจติดตามมวลน้ำลงมาจากเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ ลงมาถึงอำเภอโกสุมพิสัยเพื่อไปลงกับน้ำชีนะครับ ก็ได้นำมาอย่างที่ FC ติดตามนะครับก็ขอให้ FC ติดตาม Winya พาเที่ยวนะครับที่จะพาไปดูนะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลัง ซ่อมคอสะพานที่มันทรุดอยู่นะครับเพราะน้ำ เซาะนะครับกัดเซาะนี่เห็นไหมครับแม่น้ำนะครับ อ่ะ เอาละครับพี่น้องขอขอบคุณ FC มากๆที่ติดตามมวลน้ำกับ Winya พาเที่ยว Winya พาเที่ยวจะไปดูที่อำเภอโกสุมพิสัย ว่าน้ำท่วมตรง วออุทยานหรือยังนะครับ Winya ไปถ่ายวันนั้นยังไม่ท่วม แต่วันนี้จะท่วมหรือยังน้ำมวลน้ำขนาดนี้นะครับคอยติดตามดูนะครับ ว่าน้ำตรงนั้นจะท่วมหรือไม่เพราะว่าตรงนี้ไปไม่ได้แล้วเพราะเจ้าหน้าที่ปิดนะครับปิดทางเรียบร้อยไปแล้วนะครับ อ่ะWinya จะ ไปนู่นแหละ อำเภอโกสุมพิสัยไปติดตามดู นะครับ ว่าน้ำมวลนี้จะไปถึงโน้นหรือยังถึงตัวจังหวัดมหาสารคามยังเดี๋ยว Winya พาไปดูครับสวัสดีครับคลิปหน้าเจอกัน